โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมซึ่งวันนี้นะทุกคนเราอยู่กันในเกม PlagueInc กันอีกเช่นเคยนะทุกคนซึ่งวันนี้นะทุกคนเราจะมาเล่นเกมเชื้อแพร่ระบาดบุกโลกกันอีกเช่นเคยนะทุกคนซึ่งเนื่องจากวันนี้นะทุกคนคลิปที่แล้วเราเล่นเป็นแบคทีเรียไปแล้วนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเชื้อไวรัสกันนะครับทุกคนเป็นเชื้อที่เขาบอกว่า อ่านไม่ออกนะฮะผมว่าเราไปเรียนมาใหม่แล้วค่อยมานี่ดีกว่าฮะสงสัยผมต้องทำการบ้านบ่อยๆแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องหาแฟนก่อนแล้วเอ้ยเฮียคนเราทำการบ้านนะฮะนอกจากช่องครูจะ18บวกขึ้นทุกวันแล้วนะฮะโอเคซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเชื้อไวรัสกันนะทุกคนเหมือนเชื้อไวรัสปัจจุบันของเรานะทุกคนไวรัสโคโรนานะครับทุกคนมา ผมจะไปเลยนะครับทุกคนรู้สึกเหมือนว่ามีจีนใหม่มานะครับทุกคน เอ้ยอันนี้มีอะไรอะ ดาวิลิสเป็นจีนที่จะ มันจะทำให้แบบเหมือนเปลี่ยน DNA อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน เพราะน่าจะมันเปลี่ยน DNA หรืออะไรสักอย่างให้แบบหายากหรือไงก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะทุกคน อันนี้เราจะเลือกเป็นแพร่พันธุ์ทางอากาศได้ดีนะทุกคนมันจะไปตามเครื่องบินอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน ซึ่งมาวันนี้เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะทุกคนไป มาผมขอตั้งชื่อเชื้อไวรัสนี้ว่าเชื้อไวรัส 3IE Extreme Marie Extreme Marie ไอ้ไงวะ Extreme Extreme DA เชื้อ Extreme DA นะทุกคน Extreme Dangerous Extreme Dangerous นะทุกคนตั้งงูไปงั้นแหละทุกคนเรามาลุยกันเลยยินดีต้อนรับสู่เพลท Evo เราจะต้องหาที่ลงกัน ซึ่งเนื่องจาก วันนี้ทุกคนเป็นวันศุกร์ซึ่งวันที่อัดคลิปเนี่ยคือวันศุกร์เป็นวันที่ปล่อยเพลง MV ของลิซ่าชื่อว่าเพลงลาลิสานะครับทุกคนซึ่งเอาจริงผมไม่ได้ตามหรอกแม่งเล่นถ่าย TikTok อยู่ดีๆขึ้น feed เต็มเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลงที่เกาหลีกันนะครับทุกคนมาลงเกาหลี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ท่านผู้นำคิมจองอึน คิมจองมึนไม่ได้โอ้โหนี่โอ้โหโอ้โหดูดิเกาหลีเหนือนะฮะติดเยอะเลยนะฮะรู้สึกว่ามีอะไรนะมีเทศกาลแห่งความรักเกิดขึ้นที่ประเทศ เกาหลีนะมันเป็นเกาหลีรวมกันนะจริงๆมันมีเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะทุกคน โอเคซึ่ง ผมจะเนี่ยทุกคนอาการเนี่ยมันจะอีโวมาเองนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นเชื้อไวรัสมันจะอีโวมาเรื่อยๆนะทุกคนแล้วเราไม่สามารถเอาออกได้ถ้าเราออกเราจะเสียแต้ม DNA นะทุกคนเพราะฉะนั้นผมจะต้องรีบแพร่กระจายการแพร่พันธุ์นะทุกคนก่อนที่คนมันจะรู้ตัวนะทุกคนเพราะตอนนี้ค่ามันก็ขึ้นมาโหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มันทำให้คนรู้ตัวครับทุกคนผมกลัวมากเลย อาการซีสน่าจะเป็นอาการต้องการใส่ซับหน่อยนะฮะคลิปนี้ต้องกล้าตัดนะทุกคน ถ้าสมมติว่าติชมถ้าสมมติว่าผิดพลาดตรงไหนก็ด่าได้เต็มที่เลยนะฮะ โอ้ตอนนี้ประเทศเกาหลีเรียบร้อยแล้วติดเชื้อหลักพันแล้วใช่ไหมอุ้ย DNA เยอะผมจะอัพน้ำให้ทุกคน เดี๋ยวขอดูนี่ก่อนมันเป็นประเทศยังไงเป็นประเทศที่ urban น่าจะเป็นในเมืองไปรัสเซีย ยินดีต้อนรับเข้าสู่รัสเซีย ในมารัสเซียแล้วผมจะอัพต้านยานิดหนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่าประเทศเราด้วยเนี่ยเวลาแบบเชื้อไวรัสมามันไม่ค่อยติดกับชาวบ้านเขาหรอกนะฮะส่วนมากเราต้องอัพต้านยา insomnia ถ้าจะไม่ผิดคืออาการนอนไม่หลับนะฮะ โอ้มึงดูความแบ่งแยกชนชั้น <laughs> ประเทศที่ข้างบนนี่ติดหมดเลยเอ้ยเริ่มติดละ โอ้โหตอนนี้ไปไชน่าแล้วนะฮะผมจะต้องทำการ อัพอะไรอัพหนาวไหมไม่อัพหนาวดิ รัสเซียมันหนาวเราต้องอัพหนาวครับทุกคน โอ้โหดูดิติดอย่างไวฮะเกือบทั้งประเทศแล้วเอ้ยแต่นี่กูจะแพ้ผมว่ามันเริ่มรู้ตัวแล้วว่ะนั่นมันเริ่มสตาร์ทการรักษาแล้วเกาหลีมันแพร่กระจายช้า paranoid นะฮะ paranoid นี่อาถานปะโทษนั่นพาราโซนิกนะฮะ เอ๊ะมึงแพร่กระจายช้าจัง โอ้โหอึกกระทึกทึกทนนะฮะโอ้โหมันระบาดโคตรช้าเลย โอ้ไปหลายประเทศแล้วนะไปคาซัคสถานแล้วนะฮะ โอ้โห อันนี้ด่านไปอัฟกานิสถานแล้วนะฮะเรียบร้อยโอ้โหโซนอเมริกากลางเอเชียกลางนี่จะติดหมดแล้วนะฮะทุกคนโทษ มันติดเชื้อกันช้ามากเลยทุกคน เอานกไปหน่อย โอ้ DNA มึงก็ได้น้อยกันเหลือเกินเฮ้ยตอนนี้กูจะแพ้เปล่าวะ เฮ้ยไม่ได้ท้อแต่ต้นเกมนะน่ากลัว ไปพม่าแล้วนะฮะตอนนี้จะลงไปหาประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วนะฮะ โอ้ไปอังกฤษแล้วนะฮะโอ้โหเชื้อไวรัสกูโอ้โหติดหลายประเทศแล้วนะฮะ ไวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้อัพอากาศเลยทุกคนเขาบอกว่ามันจะแก้แพร่กระจายได้ดีทางอากาศเพราะฉะนั้นเราอัพอากาศขั้นสุดไปเลยนะทุกคน ตอนนี้จีนปิดสนามมึงปิดช้าไปกี่ปีวะเนี่ยมึงปิดช้าทั่วโลกขนาดนี้มึงไม่ต้องปิดนะฮะโอเคเราจะต้องอัพการแพร่เชื้ออีก อัพต้านยาไปอีกนะทุกคนประเทศรวยๆเนี่ยถ้าสมมติอัพต้านยาเมื่อไหร่ตายอุ้ยมีคนตายคนแรกที่ประเทศจีนนะทุกคน อ๋อกลัวกินแมลงทอดแล้วติดคอแน่เลย โอ้คนตายเริ่มเยอะแล้วทุกคนแล้วประเทศบางประเทศนี่มันแทบไม่ไปกันเลยเนี่ยโดยเฉพาะประเทศเกาะถ้าสมมติมันมีเกาะเมื่อไหร่ก็อันตรายนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะต้องรีบอัพต้านร้อนนะเพราะบางประเทศนี่มันไม่ร้อนเลยแล้วพออัพต้านร้อนเสร็จแล้วเราจะมาอัพต้านหนาวพออัพต้านหนาวเสร็จแล้วเราก็จะอัพการแพร่พันธุ์ขั้นสุดนะทุกคนแล้วไอการไวรัสเนี่ยมันจะอีโวขึ้นมาเองนะทุกคนอาการต่างๆเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป worry กับมันนะฮะตอนนี้เรา worry กับการแพร่พันธุ์ก่อนนะทุกคนเพราะว่าประเทศบางประเทศที่มันเป็นเกาะเนี่ยถ้าสมมติมันปิดสนามบินมันไม่มีตัวไหนที่มันจะแพร่กระจายเข้าไปได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องรีบทำให้ประเทศที่มันอยู่เป็นเกาะเนี่ยติดเชื้อให้หมดนะฮะ ตอนนี้เหลือคาริเบียนโมร็อกโกคาริเบียนน่ากลัวอยู่โมร็อกโกอัลจีเรียลิเบียเซนทรัลซูดานอันนี้เป็นประเทศพวกแอฟริกาไม่ต้องกลัวตอนนี้ให้แคริบเบียนติดอย่างเดียว mission เราจะสำเร็จ ถ้าคาริเบียนไม่ติด แล้วมันไปถึงจุดที่คนตายกันหมด มันจะมีปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องเชียร์ให้คาริเบียนติด การรักษาที่ 25% แล้วเหรอ ประเทศจนมันไม่ติดกันอะ โอเค อัพมาให้หมดประเทศพวกนี้ชอบนะฮะ นี่ มันไม่ติดอ่ะเฮ้ย ติดแล้ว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 นี่นี่นี่ โอเคอาการคอชิ่งนะฮะโอ้โห เร็วๆสิมึงช้าคนเดียวเสียวทั้งโลกเนี่ย โอ้มันรักษา 50% แล้วว่ะทุกคน จะต้อง โยก DNA มันนะทุกคนอัพการรักษายากนะฮะ เดี๋ยวผมควรจะอัพอาการขึ้นดีไหมไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคตอนนี้ทุกคนประเทศแอฟริกาพวกนี้ติดหมดแล้วมีประเทศไหนที่ยังไม่ติดบ้างเช็คไหมไม่มีนะทุกคนเหลือไอซ์แลนด์โมร็อกโกแล้วก็แอฟริกากลาง3ประเทศนี้ที่ยังติด น้อยอยู่นะทุกคนโอเคตอนนี้ถูกจับตามอง <laughs> จับตามองได้ช้ามากเฮ้ยนี่ผู้คนที่มีสุขภาพ ย่ำแย่เต็มโลกแล้วโอเค ไหนๆก็มาละนะฮะ <laughs> ไหนๆก็มาละนะฮะอัพตรงนี้ไปเลย ตรงนี้มันไม่ขึ้นอีกเราต้องอัพตรงนี้ นี่จะมาอัพตรงนี้นี่อย่างนี้ อย่างนี้ เอาไปอีก โอเคมาเรามารอดูการตายกันนะทุกคน บอกเลยตอนนี้เราต้องรีบอัพ DNA ก่อนที่การรักษามันจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ครับทุกคนตอนนี้ดูคนตายก่อนฮะตอนนี้คนตายเยอะมากนะฮะ รู้สึกเหมือนว่าการรักษา 50% จะไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้นะฮะโอ้โหดูมึงดูหนักกว่าเฮียรอบที่แล้วอีกโอ้โหโอ้โห ไอ้เฮียโคตรไวโอ้โห โอ้โหโคตรไวนี่ขนาดที่เราแพ้เนี่ยเดี๋ยวหยุด stop ใจเย็นฮะหยุดเวลาก่อนโห อู้ญี่ปุ่นไม่เหลือเลยฮะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูก่อนว่าประเทศไหนแตกไปแล้วโอ้โห ดำๆนี่คือแตกไปหมดแล้วนะฮะไม่ใช่เขาลืมปิ้นสีนะฮะ ออสเตรเลียโอ้โหอะไรประเทศแตกไปหมดแล้วนะฮะโหนี่ขนาดแบบเกาหลีนี่เป็นจุดเริ่มเชื้อนี่ยังไม่แตกกันหมดเลย โห Southeast Asia ก็ยังไม่ตายโอ้โห ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะโลกของเรา อีกส่วนน้อยมากเท่านั้นฮะอีก7 ล้านกว่าคนแล้วอะไรเนี่ย7 7 7 7 7 7กูซื้อหวยดีกว่า โอเค เราจะมาลดความเร็วกันนะครับทุกคน เราจะมาดูรอคนตายอย่างช้าๆ เขาบอกว่าเชื้อไวรัสเซ็กซี่ของเราจะทำลายมนุษยชาตินะฮะ หยุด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  stop stop โอ้โห ตอนนี้ตายหมดโลกแล้วนะครับ โอ้โห ดูตายเรียบ สุดยอด <laughs> โอเค ไป เราปล่อยให้ทุกคนตายดีกว่า จบ โอ้โห เกมนี้ตายนี่จบโคตรไวเลยนะครับทุกคน <laughs> ดูเรามาดูเบื้องหลังกันหน่อย โอ้โห ตอนแรกนี่คือแบบติดช้ามากเลย ใช้เวลาเกือบปีกว่าที่จะให้มันติดนะทุกคนนี่ โอ้โห ตอนแรกนี่คือแบบ <laughs> ไม่น่าจะรอดนะคิดในใจอะนะ โอเค ตอนแรกก็ไปจีนแล้วก็ไปรัสเซียนะฮะ แล้วก็จะไปพวกเอเชียกลางก็คือพวกอัฟกานิสถาน เติร์กเมนิสถาน คีร์กิสถานอะไรพวกนี้นะทุกคน เขาจะใส่รวมๆว่าเป็นอัฟกา เป็นประเทศแบบ Central Asia อะไรอย่างเงี้ยทุกคน บางประเทศเนี่ยเขาจะใส่รวมอย่างเช่น Southeast Asia ก็คือพวกประเทศ Southeast Asia ตรงนี้นะทุกคน หรือประเทศพวกแบบ ใจกลางยุโรปอะประเทศเขาเรียกว่าอะไรนะ ประเทศแบบมันจะมีประเทศหนึ่งอยู่ตรงกลางเขาเรียกว่าอะไรนะCentral Europe มันคือประเทศพวกแบบโรมาเนีย ไม่ใช่โรมาเนียหรือโรมาเนียเป็นบอลข่าน จะต้องเป็นประเทศพวกออสเตรียฮังการีนะทุกคน แล้วก็บอลข่านเนี่ยจะเป็นพวกโรมาเนียต่างๆนะทุกคน ประมาณนี้นะครับทุกคน ใช้เวลาไปหมด600กว่าวันประมาณเกือบ2ปีนะครับทุกคน โอ้โห ดูตอนนี้บอกเลยว่าแม่งสุดจัดนะฮะ เก็บได้โคตรไวเลยเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันหน่อย โหตัวตอนแรกนี่คือแบบคนติดเชื้อที่เริ่มมาเริ่มมาเริ่มสูงนะฮะ อันนี้ก็โหกราฟสูงมากเลยนะฮะ มาดู infectivity หน่อย แถบสีชมพู infectivity คือความไวในการติดเชื้อ แถบสีเหลือง severity คือความรู้ตัวของคนว่าเชื้อโรคของเราเนี่ยคนรู้ตัวมากไหม ว่ามันมีอยู่ lethality คือความอันตรายที่ทำให้คนตาย ซึ่งแต่ละอันก็โอ้โหมึงอันนี้ค่อยๆไต่เป็นบันไดบันได อันนี้รู้ส่วนอันนี้ก็โอ้โห อันนี้ก็ค่อยๆมานะแล้วก็วู้อยู่แล้วนะฮะ คอน่าจะเป็นพวกการรักษาอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะทุกคน คลิปนี้ไวไปหน่อยเนื่องจากเก็บไวนะ <laughs> โอ้โห นี่กูยังชนะอีกนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ bye.